ครับพี่ครับพอดีมีคนถามเนาะครับเนาะ ว่าผมเฮ็ดงาน อยู่ร้านเนี่ย เคยถูกลูกค้าตำหนิบ่ลูกค้า complain เรื่องอาหารนี่หยังบ่ ก็มีครับมีประจำแหละก็มี complain อยู่ร้านแหน่ complain ผ่านมาทางเพจ เพราะว่าจอนนี่เราเป็นคนดังเนาะครับเนาะติดต่อเราได้หลายช่องทางแต่ว่ามีเทื่อนึงที่ลูกค้ามาจากจันทบุรีหรือหยังนี่แหละ สมัยนั้นตอนนั้นอยู่รีสอร์ท ลูกค้าส่งรูปอาหารมา ว่านมบูดนมเน่า เดินทางมาตั้งไกล มากินนมบูดนมเน่าส่งรูปมา ทางจอนนี่ก็เลยเอามาให้ผมเบิ่ง พอผม เบิ่งรูปปุ๊บผมก็นึกออกเลยแต่จริงๆแล้วมันบ่แม่น การบูดการเน่าของนมแต่มันเป็นข้อผิดพลาดการเฮ็ดงานที่ผิดพลาดอย่างหนึ่ง ผมจำได้เลยมื้อนั้นน่ะมีงานจองอยู่รีสอร์ท ต้มยำรวมมิตร6หม้อ บัดนี้ตามปกติของผมเนาะครับเนาะถ้าเป็นต้มยำเนี่ยผมสิเอาน้ำบักนาว ใส่อยู่ในหม้อไว้ แล้วก็ นมจืดตัวนี้สิใส่ในหม้อต้มยำเลยแต่ว่าสิใส่ตอนปิดไฟแล้วเพราะว่าผมสิบ่ใส่ตอนน้ำเดือดเพราะว่าถ้า เราใส่ตอนน้ำเดือดต้มไปโดนๆมันสิเฮ็ดให้ นมแตกมัน บ่แซ่บ บัดนี้ผมก็เลยต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยก็เลยบอกลูกน้องว่า นมป๋องหนึ่ง แบ่งใส่ทอๆกันมันมี6หม้อเนาะครับเนาะผมไม่ใส่ ป๋องหนึ่งเนี่ย6หม้อ แล้วก็น้ำบักนาวบีบไว้ ในหม้อต้มยำ มันก็มีอาหารหลายอย่างผมก็ไปเฮ็ดอย่างอื่นคือตัวนี้ให้ลูกน้องเตรียมบ่ออกหม้อไอ้ต้มยำผมก็ต้มไว้แล้ว บัดนี้สาเหตุที่มันเฮ็ดให้ลูกค้าคิดว่าเป็นนมบูด ผมเทียนให้เบิ่งนะครับเด้อว่ามันเกิดจากอีหยัง นี่ น้ำบักนาว อันนี้เขาบีบไว้ใส่ในหม้อเนาะครับเนาะเห็นให้เบิ่ง บีบไว้ใส่ในหม้อแบบนี้ ลูกหนึ่งตามสูตรของผมก็คือผมจะใส่ช้อนหนึ่งเนาะครับเนาะ นอกจากว่าลูกค้าที่เอาเปรี้ยวผมก็จะใส่2ช้อน บาดนี้ผมนึกออกเลยว่าลูกน้องผมต้องเฮ็ดแบบนี้ เตรียมไว้คือเทใส่เลย เทนมใส่เลย นี่ เบิ้งครับเบิ้ง มันจะเป็นเอเล่แบบนี้ <laughs> เห็นบ่ครับมันจะเป็นเอเล่แบบนี้ มันจะคือนมบูดจริงๆแล้วนมมันบ่ได้บูด นี่ละลูกค้าก็เลยฟ้องจนนี่ว่าผมน่ะเอานมบูดให้เขากินจริงๆแล้วบ่แม่นนะครับเพราะว่าผมตอนที่เอาอาหารออกน่ะผมบ่มีเวลาเบิ่งเพราะผมไปตักอย่างอื่น พวกผัดพวกหยังอันนี้ลูกน้องผมเฮ็ดแบบนี้ แล้วก็เขาอาจจะบ่สังเกตก็ยกพากันยกออกไปเลย นี่เห็นบ่ครับนี่ถ้าเขาใส่กันไว้มันจะเป็นแบบนี้ พอน้ำมะนาวมันมีกรดมีกรดแล้วมันจะไปกัดนมแล้วก็เฮ็ดให้เป็นก้อนแบบนี้ นี่ละ ผู้ใดมาเฮ็ดงานนำจอนนี่ถ้าเป็นกุ๊กนะมีหลายช่องทางที่ลูกค้าสิติโดยเฉพาะเรื่องนี้ส่งมาให้จอนนี่โดยเฉพาะผมก็เลยอธิบายให้จอนนี่ฟัง คือว่า ให้ลูกน้องเป็นคนเตรียมมาออกผมก็บ่ได้เบิ่งนำก็ผมก็ผิดพลาดไปแต่ว่าผมก็บ่ได้ไปถามดอกว่า ผู้ใดเป็นคนเฮ็ด คือว่าถามไปแล้วก็แล้วไปนอกจากว่ามื้อใหม่มาผมก็จังบอกลูกน้องเรียกประชุมทุกคนว่า ต่อไปเฮ็ดแบบนี้แบบนี้เด้ออย่าใส่แบบนี้อย่าใส่แบบนี้มันสิเป็นแบบนี้ผมก็เฮ็ดให้เขาเบิ่งแบบนี้แหละ เอาโอเคเนาะครับเนาะ คือที่หายสงสัยแล้วก็มีคนติ บางคนก็ติในร้าน บางคนถ้านักๆแน่ก็ติไปทางจอนนี่ ผมรับรู้เบิดล่ะครับแล้วก็พร้อมสิปรับปรุงเพราะว่าการเฮ็ดอาหารของผมผมสิเฮ็ดตามสูตรของผมเพราะว่าผมบ่สามารถสิรู้ได้ว่าลูกค้าคนนี้กินจืดกินจางกินเค็มกินเผ็ดผมเฮ็ดไปตามสูตรมันก็มีคนที่บ่มักจืดบางคนก็บ่มักเค็มบางคนก็บ่มักเผ็ดแบบนี้แหละครับนอกจากว่าลูกค้าที่สั่งเด็กเสิร์ฟมาว่าเอาแบบนั้นแบบนี้ผมจัดให้ได้เบิดครับผมขอบคุณครับ